ตอนนี้เราเป็น <laughs> คนโดนทดลองในห้องนี้เรากลายเป็นตัวอะไรไม่รู้แล้ว เราขอให้นักวิทยาศาสตร์ตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> แล้วมันไม่ปล่อยเราออกไปสักทีเนี่ย ไปด้วยอ๋อ
เนี่ย
โอ้ย เราเมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออไอคนนั้นมันมาละ
ไป
แล้วใครมันฉีดอะไรใส่เราวะเนี่ยโอ
มัน้ฉีดจากนอกห้องเลยอะ
ย อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราควรระวังดีก่อน
คุณระวังดีกว่า
ไปมันเข้าห้องเราไม่ได้เว้ยถ้าเราไม่เปิดประตูอะ
เอาเฮ้ฉันอยู่ที่ไหน แล้วเรากลายเป็นอะไรเนี่ยฮะโอ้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 เรากลายเป็นบ้าแล้วจะด้วยนักวิทยาศาสตร์ปล่อยฉันออกไป
ว้า ฉันจะช่วยนายเองแต่รอฉันแป๊บ
เธออย่าเอายาเข็มฉีดยาตายมา ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยจะตายแล้วเนี่ย
ฉันมาแล้วล่ะ นายต้อง
กลายเป็นคนอัมพาต ฉีดไม่โดนเอา ฉีดไม่โดน
ไม่ได้
รี reset ตัวเลย ผู้ป่วยมา คราวนี้แหละฉันจะฆ่าแกตาย ฮะ
โอ้ยไม่มันมาแล้ว เร็ว โอ้
มานี่คราวนี้เองจะโดนไส้กรอกไส้หก
หลอกล่อ เฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไร
โอ้ยใครมันโอ้
ไปยังไปยืนหน้าประตูนะมันฉีดยาไป ยามันกระแบ
เฮ้ยเอ้ยมันตีเราเข้าห้องเอาอะไรเนี่ยเอา
โอ้เหรอเอ๊ นี่คือเวลาที่ นายจะกลายเป็นคนที่เท่ที่สุดในโลก
โอเค ไวรัสอะไรน่ะ
ไวรัสบวมเป่งไงล่ะ
อ๋อเฮ้ยบมเป่งบมเป่งแล้วเนี่ย
โอ๊ย
มาเองโดน
ตัวบ้าเกิน
ขอไวรัสดีๆไม่เอาบมเป่ง
เอานี่ไปเลย ของดีแน่นอน
อะไร
อันนี้ต้องดูจากข้างนอกนะ เพราะอันนี้มันเป็นไวรัส
ไวรัสอะไร ระเบิดเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ไปไกลโอ้โห
เหมือนมันจะไม่ออกเลย
มันยังไม่มีผลอะไรเลย
มันจะไม่ออกเลย งั้นเอาใหม่ ไม่ออกหรอก
โอ้ย
อันนี้ต้องออกอันนี้ต้องออกเฮ้ยเฮ้ยเข้าไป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 
ไม่ฉันจะฆ่าแกถ้าแกทดลองฉันอยู่ มันไม่มีผลอะไรเลย
ทำไมยาที่เราฉีดเข้าไปไม่
พอฉันบวมเป่ง
หรือว่ามันบักวะ
เฮ้ยอันนี้อะไรนะอันนี้อะไร ยาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉีดไม่เข้าฉีดไม่เข้า
ไว้หนาเกิน
ยาอะไรดีโอ้โห อืม ปั๊มยาปั๊มยา <laughs> มันไม่ออกฤทธิ์เลยเหรอ
มันไม่อยากอยู่แล้ว
เอา <laughs> โอ้ไม่นะวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ฉีดยาฆ่าตัวเองโอ้ยก็โอ้โห ฉีดเข้าเป้า เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่าเซิร์ฟบั๊กว่ะ
โอ้ย เอา นักวิทยาศาสตร์ตายแล้ว ทำไมยามันไม่มีฤทธิ์เลยวะหรือว่าเราบวมเป่ง
แต่ว่าบั๊กไปเอาเข้ามา
อ๋อ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเอาเข้าใหม่ก่อนนะเพราะว่าเซิร์ฟมันจะบั๊กนะครับผม
เราว่าน่าจะเป็นเพราะยาอันนั้นอะ
เอ็งเป็นผู้ป่วยปะ แต่ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่บ้านเฉยเลย ได้ครับ
<laughs> คัดฉากนี้คัดฉากนี้ โอ้ยโอ้ย แป๊บนะ คือเสียงแบบ โอ้ยโดนใครฉีดยาเนี่ย เชื้อไวรัส กลายเป็นแบบนี้อีกเลย
เอ็งโดนไวรัสเชือก
<laughs> มันมีคนมาฉีดใส่เราเนี่ย
เราปลดปล่อยให้
ไม่เอาระเบิดเอ้ยไม่เอาไวรัสซอมบี้อย่านะอย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า โอ้ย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  วันนี้
จับหนา เราหาไวรัสเท่ๆไปดีกว่า
ไวรัสอะไร
วิ่งยังไงเดี๋ยวละ ไปดู มันมีคนฉีดยาไป
เฮ้ยใครวะเนี่ยอย่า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 หนีหนีแล้วหนีแล้ว
มาห้องแลบเราดีกว่าไป
มันจะเอาไวรัสลูกโป่งให้เราเนี่ย
เองไม่ต้องเอาดิเองก็เดินออก
อ๋อชิบละ ลูกโป่งลูกโป่ง
รับก็
อ๋อ อย่าด้วยฉันเริ่มบ้าคลั่ง ฮ่าฮ่า อะไรวะเนี่ย
มันกดผิดเหรอ
ฉันจะจับคุณ
อ้าว
มานี่มานี่มานี่ไอ้นักวิทยาศาสตร์ โอ้สวัสดี โอ้ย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  เอา ตายเลย
ไปมันนี่มา
อืม ฉีดยาอะไรวะเรนโบว์
นี่น้ำยาหมัดน้ำยาหมัด
น้ำยาหมัดน้ำยาหมัดโอ้ยโอ้ย เอาแล้วตายเลย
ว่าเราช่วยเองหน่อย
อยู่ไหนวะเองเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ช่วยด้วยมันเอาเราเข้าห้องแลบอีกแล้ว แล้วมันก็ดึงเราสองคนเลย โอ้ยโอ้ยมันโดนเรามันโดนเรา
หนีไปหนีไป
โอ้ย
หนีไป
จะตายแล้วเนี่ย ช่วยด้วย ไอ้นักวิทยาศาสตร์บ้าเออ
เราจะช่วยเอง
โอ้ย
เองต้องหนีไป
โอ้ย
นี่ นั่นคือน้ำยาระเบิด
เอาไอ้เก๋
เราให้
ฉีดน้ำยาระเบิดอีกโอ้โห
เองไปเกิดใหม่ เอาอะไรให้ไปเอาอะไรให้เท่ๆวะ
เทระเบิดขอแบบเทระเบิดเลย
คนดูคนดูคนดู ไม่มีเวลาที่เท่ๆแบบนี้ ไปมานี่มา
ฮะ
ตามมาตามมา ตามมาเร็วๆ
เดี๋ยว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 เองโดน อันนี้เป็นไวรัสที่เทระเบิดที่สุดในโลก โอ้ยโอ้ยใครมันขี้อะไรวะ อ๋อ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 กลายเป็นลิง
ไปใกล้ไปลิง
อ๋อ <laughs> ลิงเกย์ แล้วมันจะฉีดใส่เองอีกนั่นน่ะ อย่าด้วยเอาน้ำยามา แล้วจะกลายเป็นลิงซอมบี้
อันนี้น้ำยา อันนี้น้ำยาเติบโตเว้ยมันจะทำให้เองเลือดเยอะ
อ๋อ
แต่มันฉีดไม่เข้าเลย
ฉีดลิง ลิงหนังหนา
ไปช่วยด้วยเราฉีดไหมครับ
เอาเฮ้ย
อุ้ยเข้าแล้ว
เข้าที่หัวเลย
ตามมาตามมา เองต้องเข้าไปในห้องนี้ก่อนเดี๋ยวลิงมันเบิ่ม
ลิง
เร็วๆ เดี๋ยวลิงมันใหญ่เกิน
ลิงโอ้
ลิงซอมบี้ลิงซอมบี้ มันไม่น่ากลัว
โอ้ มาดีมาดี
กบฏกบฏ
หนีแล้วโอ้ย
อ่ะ มันบอกว่าเองเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ <laughs> เรายังไม่ได้ทำร้ายใครไง
ลิงตัวนี้บ้าเกินไป ฉันต้องกำจัดมัน
ใครๆก็ทำผมไม่ได้เพราะผมนั้นเป็น โอ๊ย
เองไม่กล้าทำเราอะดิ ใช่ ว้า
<laughs> โอ๊ย
กระโปรง
โอ๊ย มา
เราฆ่าไฟไม่ได้ไฟเป็นโป
แล้วไอ้สปินแอลลิตี้มันเยอะจังวะ ฮุบ
เองไม่มีวันตายเลยไป
ฮะ จริงดิ
ยกเว้นเองโดนตีตายยกเว้นเองโดนตีตาย
อ๋อ อาละวาดเลย
โอ้ไม่
ผมจะอาละวาด
ไม่นะ เดี๋ยวเข้ามาดิงบ้า
เฮ้ย
คนครับไปเลยค่ะคุณครับ
เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใคร เออคาเลยคาโอ้ จะตายแล้ว เฮ้ย โอ้ ตายเลย
เอ้าเองไม่เองกลายเป็นกบฏเหรอ
ใช่ เราเป็นกบฏนานแล้ว อะไรแล้วเราเป็นคนผิวดำ เอ้าแล้วเราเป็นขี้ ช่วยด้วยเราขี้ออกตูด โอ้
หายาใหม่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ไวรัสนี้ ไปเชื่อเหรอมันเป็นไวรัส อันนี้เราเอาไวรัสไอ้นี่มาเองนะเว้ย ไวรัสโค
ไว้ระเบิดโอ้โหไอ้ตู้ไอ้ตู้ จำไว้จำไว้จำไว้
เราออกไปฆ่ากบฏก่อน ฆ่ากบฏโอ้ยไอ้ไปกับระเบิดแล้วกบฏตายเลย
ฮะ
ระเบิดแล้วกบฏ ไอ้ประตูพัง ไปประตูพังไอ้ประตูพังไม่รู้
ประตู
ไปมีคนไหมประตูพัง
แขน โอ้ โดน ช่วยด้วย
ประตูซ่อมไม่ได้
มันเอาเราเข้าห้องควบคุมของมันอ่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ทำไมเราซื้อปืนไม่ได้อะไว้
ไม่รู้เหมือนกัน มันขังเราไว้ในห้องของมันน่ะ
กำ อะ ตายแน่ไปอย่า
โอ้
เแขนไปแขนไป
โอ้ย
เดี๋ยวไปแล้วจะกดลงฟาดกบฏ ฟาดแล้วฟาดกบฏจนดับตาย
เราจะเข้าห้องควบคุม ไปแล้วเลยเนี่ย
เราจะทำให้แข็งแกร่ง ทำไมเองไม่แข็งแกร่งวะ
คืออะไรวะ มันคือไวรัสอะไร
ไวรัสหมัด
เอ็งเอาคนละไวรัสมานะมันไม่ใช่หมัด
คือไวรัสเลย
ไม่รู้ มันเหมือนจะเป็นไวรัสเปล่างั้นเราใช้ไวรัสหมัดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้กบฏกบฏกบฏแบบ โอ้
เรียบร้อย ไฟดับ
ดับอนาถ
ไปลองเอาซอมบี้ที่หนึ่งอีกดิ
เอ็งอย่าฆ่าเรานะมันเสียตังค์เยอะ
รู้ เราไม่ได้ฆ่าเราตี เราปิดประตูก่อน
เฮ้ยช่วยด้วย มันจะเกย์แล้วออก โอ้ยตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ไปมันจะ
เวลาตายเวลาตาย
แกอยู่แล้ว เอ็งตาย
ยัง โอ๊ย เราตายมันก็ตาย
ตายแล้วเนี่ย
โอ้ อุ้ยไมโครโฟน เฮ้ยระเบิดมันเลยเอามันเอามัน ไอ้นั่นน่ะมันชอบมันลากเราเราก็ฆ่าเราตาย
มันไม่ได้ไป
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เอ็งต้องเปิด PVP ก่อนนะ เปิดยัง เอ้า
ไป
โอ้ย
ไป ลาก่อน
โอ้มันมาตายไปด้วยนี่หว่า
ก็มันตาย เรารู้วิธีฆ่าคนแล้ว แบบไม่ต้องทรมาน ไปเราซื้อไวรัส ระเบิดมาสิครับ
อุ้ย ไวรัสระเบิด
มาระเบิดใส่คน
คราวนี้
ใครทำเราเราทำกลับ
เฮ้ยมันจะมาตีเราเนี่ย
ไปวะ
นั่นน่ะเราจะให้มันตีเรา
ได้ มันอ่านมาก
เฮ้ย เอา โดนไวรัสเลยน่ะ ดับอนาถด้วยความอุบาท
เรา เปิดแล้วก็ไปยัดหน้าพวกเอง ไปมันต้องซื้อทีละอันนะเว้ยเพราะว่าถ้าตายไวรัสมันหาย
ช่วยด้วย
เห็นแล้วมันเอาอีกแล้ว
ช่วยด้วย เออเอาหมดเอาหมดเอาหมด
มันจะฆ่าเรา ระเบิด
เออ พีชีพพีชีพ โดนป่ะโดนป่ะ
โดนดิโดนเราด้วยแหละ เราจะอยู่ในเมืองเลยจะให้ธรรมดา ค้อนอยู่ไหนวะไปค้อน เราต้องการค้อนเพื่อมาซ่อมประตู
เอ้ยช่วยด้วยมันเอาอีกแล้วเนี่ย ฆ่ามันที
มาไม่ได้
เอา มันจะเอาเราไปทดลองอ่ะ
เราจะฆ่าทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเรา
ฆ่ามันที ช่วยด้วย
ใครที่อยู่ข้างหน้าเรา มันจะตาย มันจะตาย มันจะตาย
การฆ่ามันที มันจะ เอามันเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ยเอา ไม่ไหวแล้ว ไอ้นักทดลองไอ้นักทดลองนะมัน เอ็งอยู่ไหน โอ๊ย สายตาทุกสายตาจับจ้องไปกัน
เอ็งดู
โอ๊ยโอ๊ยโดนอีกแล้วเนี่ย มันเอาเราสองคนเลย ช่วยด้วยระเบิดใส่บัญชี ระเบิด อะไรจะระเบิดอะ <laughs> เอาเลยเอาเลย
ระวังระเบิด
เอาแล้วมันไอคนมันยังไม่ตายอ่ะเดี๋ยวเราแค้นมันจัดแค้น จะปิดทำไม
ไปซื้อแค่อันเดียวพอนะ ไฟดำบ้า
ฉีดตัวเองแล้วโดนมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ ระวัง ระวัง
เฮ้ยกูแค้นกูแค้น มามามาหนีแบบหนีแบบ
ไปไหมเป็นซอมบี้แล้ว
มันเป็นซอมบี้แล้ว เออเอออ๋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 อ อ๋ออ๋อไอสองคนเนี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไป
โอ้ คือซอมบี้มันกากจัดอะ
มีใครมี
มามามา คราวนี้เองจะเอาอะไร <laughs> ระเบิดใส่มาไอคนนี้มันเอาเราตลอดเลยเนี่ย เข้ามาเลย ตามมันไปเข้าไปในห้องขัง แล้วเราก็โดนขัง
ทุกคนเรากำลังทำ
อีกอีกพูดอะไรเนี่ยมันมีเสียงกบไปหมด
เอ้าซื้อมาสองอันงั้นขอฉีดใส่ไปหน่อย ไปเร็วเราจะฉีดใส่เองหนึ่งอัน
ได้ได้ เฮ้ยมา
โอ้โห
คนนี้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 เลย จะมาทดลองเราเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันดักเราแล้วเนี่ยช่วยด้วย มันจะเอาเราเป็นตัวทดลอง ไอคนชื่ออะไรเนี่ยสกายน่ะสกายน่ะ เข้ามาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันโดนเราคนเดียว
มันไม่ตาย
เฮ้ยแต่มันแข็งเลยนะมันแข็งเลยอะ
เออว่ามันขยับตัวไม่ได้เลยไป โอเคงั้นทุกคนเราจะจบคลิปไปแล้วนะ
โอเค
เพราะตอนนี้เราได้ล้างแค้นสำเร็จแล้ว
ล้างแค้น
ใครเห็นคน วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าคลิปหน้าผมไม่อยู่แสดงว่าผมกำลังนอน
แต่ถ้า
ก่อนไปขอฉีดยาอะไรบางอย่างใส่ไปก่อน
อ๋อ เฮ้ยนี่มันไวรัสที่ดีที่สุดในโลก ไวรัสอะไรอ๋อ
โอ้ โอ้ ไม่นะฉันเผลอฉีดใส่ตัวเอง
โอ้ my god เดี๋ยวเรา เฮ้ยไอ้นี่มันจะฉีดไวรัสใส่เรา
ลาก่อน
ไวรัสขี้เลยเอาออกไป
คน เพื่อ
โอ้
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค ปิดท้ายด้วยอะไรวะเนี่ย เทใส่ไปเลย
ไปแล้วบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย ขี้หมาระเบิด